สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมในช่อง Nos ที วี นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Free Fire นะครับ วันนี้มาฟรีสไตล์สักหน่อยครับฟรีสไตล์อะครับ วันนี้ เอาอันนี้ก็ไปเลย โอเค เดี๋ยวก็ตามติดตามชมกันดูนะด้วยนะครับ ในในช่อง Nos ที วี อ่ะ เฮ้ย ช่วงนี้ถือว่าห่วยๆ หรือว่าไม่มีคนติดตามมาก แต่ว่า แต่ว่าผมก็สนุกมากๆนะครับ สนุกมากอ่ะ โอเค สัตว์ไป อ่า เอาปืนสักหน่อย อืม ปืนอะไรเนี่ย skin ได้เพิ่งใหม่นะเพิ่งได้ใหม่ในคืนนี้นี่ไง skin ใหม่ เดี๋ยวลองยิงดูสิ มา อืม อืม อืมเก้าตีสามหกร้อยเก้าแปด เก้าตีร้อยเก้าแปด โอ้ย skin นี้โคตรแรงว่ะ ไม่อยู่ก่อนนะ โอเค ถ้างั้น เดี๋ยว ไปเปลี่ยนปืนก่อน ไปเปลี่ยนปืนก่อนดีกว่า เอาลูกซอง เดี๋ยว เปลี่ยนกับ เอ เค เอาลูกซองควงมา สัตว์ เอาว่าเฮียยิงไป ยิง ปอกเก็บเสียง double magazine ขาตั้งปืน scope สี่ด้ามจับสามโอเค ไอสัตว์ ออกไปเลย ออกไป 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 ไป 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 ออกไปให้มัน ออกไปให้หมดคลัง <laughs> เอาไปให้หมดคลังเลย เดี๋ยว มาดูก่อน เอากระทะไป พาไปทอดลูกกระสุน <laughs> โอเค ไอ้ปืนนี่กูไม่เอา เดี๋ยวเราเปิดดูก่อน ไม่มีอะไรให้กูเอาแล้วไอ้สัตว์ ไปกันเลย โอ้ย ตอนนี้มาที่นี่แล้วไอ้สัตว์โดนยิง โอ้ย ตาย ไอ้สัตว์ว้าว้าตาย ไม่ตายเหรอ ไม่ตาย ไอ้เหี้ย ตายแทน โอ้ย ตายแทนอ่ะ อืม มา มาไอ้สัตว์ มา มาเข้ามาดิครับ โอเค กูวิ่งไปทางนู้น แล้วก็มึงมา สัตว์ มา มามาสัตว์ โอ้ย ตาย ตาย โอ้ย ทำไมตายวะ เฮ้ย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 ยิงยิงเฮียไอสัตว์สับตะโคบว้าตาย เล่นโคตรสนุกเลยเอ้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 ยยิงผมเหรอครับยิงผมเหรอครับหนีก่อนแล้วกันตายเออ <laughs> โอ้ยหัวนะมึงโอ้ โอเควิ่งไปก่อนสัตว์โดดลงไป แล้วก็ทำอะไรต่อ <laughs> ทำอะไรก็ได้เฮ้ยทำอะไรต่อดีเอ้ย เดี๋ยวสับสกุปสักทีสัตว์โอ้ย ยิงหัวกูเลย เฮีย โอเคมาอยู่ตรงนี้แล้วก็วิ่งไป วิ่งไปแล้วก็ สัตว์ วิ่งไปโดดไอ้เหี้ยโอ้ยยิง ยิงกูไอ้เหี้ยเอ้ย ได้ เอ้ย เดี๋ยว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 นะนะนะ ไปก่อนไปก่อนเฮ้ยไปก่อนเฮ้ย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 กูเห็นคนวิ่งเข้าบนว่ะเอาว่ะสับสโคปสัตว์ตายเอาไม่ได้ยิงละ โอ้ตาย ตาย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  วิ่งไปไหนจะวิ่งไปไหน จะวิ่งไปไหนนะครับน้องน้องน้องจะวิ่งเอาตายเหี้ยโอ้ยทำไมตายวะเนี่ยโอ้ มาสัตว์แก้แค้นอืมตาย แก้แค้นหน่อย กาท้าชนล่ะโอ้ยโอ้ยยิงกูโอ้ยเออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮีย วิ่งไปก่อนโดดลงอีกท่าเดิม แล้วก็ อ้ายตัวเดียวกูตาย ตายไหมวะอุ้ยไม่ตายว่ะ ไม่ตายว่ะไม่ตายว่ะเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ มานี่ครับเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะมานี่โอ้โดนนัดเดียวสัตว์ เออ เฮีย โดนนัดเดียวกระโดดสับโอ้ได้ กระโดดสับสโคปเลย มาดิครับก็ไม่ดิครับ เอ่อ อยู่ไหนนะมึง ตายเหี้ย เอ้ย ตายสัตว์ไอ้เหี้ยโอ้ยทำไมกูยิงไม่โดนวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยสัตว์ฉลาดนะอืมฉลาดนะ ว้าเออเออเออ ว้าตาย จุลมุนมากกันอันนี้ ว้า ว้า ไม่ตายสัตว์ ตามล่ามันโอ้ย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 ไอสัตว์ตาย นาย มึงไม่ตายทำไมมึงไม่ตายทำไมมึงตายสัตว์ทำไมมึงไม่ตายไอ้เหี้ย ทำไมมึงยังรอดโอ้ยตายโอ่งเอ้ยตายโอ่งเลยดิ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยกดปุ่มผิดไอ้สัตว์กำลังจะออกเกมโอ้ย ไอ้เหี้ย ยิงกูกูโดนยิงสัตว์มาเออ เออ มาอยู่ในไอวอลกำเนิดในไอวอล เหี้ยเออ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  ไอ้สัตว์ชิงคิวกูชิงคิว เออนั่ง นั่งแดกยาก่อนแดกยาแดกแดกแดกเข้าไปยัดเข้าไปยัดเข้าไปในปากมึงยัดส้นตีนโอ้ยเฮ้ยขอโทษครับที่ที่ที่ผมพูดไปนี้ขอโทษ <laughs> ผมปากเฉยๆนะอืมโอเค ว้าได้ อืมโอเค วิ่งไปวิ่งไปไอ้เหี้ยมึงตายตาย สัตว์ไม่ตายอีกไม่ตายมึงไม่ตายทำไมมึงไม่ตายวะ พี่ไอ้วอมึงไอ้สัตว์มาทำไมมึงไม่ตายสัตว์ตายเหี้ยตาย อ้าย เอ้ยทำไมไม่ตายวะ เดี๋ยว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 โอ้มึงไปไหนจะไปไหน จะไปไหนว้า ได้ เออ โอ้โหตั้งไอวอลเหมือนภูเขาอะ <laughs> เหมือนภูเขาอะเอาว่ะเอาว่ะตาย ตายสัตว์ เออเออ โอเคครับตายเออตัวแตกไอ้สัตว์ เออ เออเดี๋ยวนะ ทำไมมึงยิงแม่นขนาดเนี้ย เฮ้ย เออชูกู เลือกนะชูกู <laughs> เออ อืมอยู่ไหนวะ อยู่ไหนอยู่ไหนมาตายตายไอ้สัตว์ตายเหี้ยตาย เออ เออเดี๋ยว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  แป๊บนึงไอสัตว์กระตั้งไอ้บอลเนี่ย นี่เดิมเลยเฮ้ยใครใครไอสัตว์ยิงกูเหรอเหี้ย ยิงยิงกูไอสัตว์โอ้เอ้ยเออ เออ what the fuck เฮ้ย fuck fuck เฮ้ยเฮ้ยยิงกันก็มากเกินโอ้ไอสัตว์โดดข้ามหน้าต่างก็ตาย อืมได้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  จับแบบนี้กันเลยเหรอครับ จับแบบนี้กันเลยเหรอครับ ได้สิครับโอ้โหข้างหลังอ่ะข้างหลัง ไอ้สัตว์ยิงไม่ถูก ยิงไม่โดนมึงจะไปไหนอ่าอ่า สัตว์ เอาเอาเอาทำไมตายวะเนี่ยอืม ได้ได้อยู่ไหนวะเนี่ยอยู่ไหนวะโอ้ยโอ้ย มึงแม่งโคตรแม่นเลย โอ้โห ว้า ไอ้สัตว์รอดว่ะรอดว่ะ รอดว่ะ ยิงอะ เดี๋ยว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 มึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอตูเดี๋ยวมึงเจอกู เข้าใจไหมเดี๋ยวมึงเจอกู ว้า ตายสัตว์ตายตายดิ เหี้ยแอนแมมตาย ไม่ตายเหรอไอสัตว์ตายตายโอ้ทำไมไม่ตายวะเนี่ยโอ้ยทำไมไม่ตาย อะไรวะเนี่ย โอ้ยทำไมไม่ตายอ่ะ เฮ้ยทำไมไม่ตาย ว้าว้าไอ้เหี้ยเหี้ยเข้าหัวนัดหนึ่งสัตว์ห้าสิบเอ็ด มามามา มาดิครับมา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 สัตว์โอ้ย โอ้ย what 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 the fuck เฮ้ย เดี๋ยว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  จะนั่งทำไมตอนนี้ อ่าอยู่ไหนอยู่ไหนวะมึงว้าตายสัตว์จะโดดไปไหน เอ้ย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 ยิงกูกูตายกูตายไอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยกูตาย ทำไมต้องตายป่านนี้วะเนี่ยโอ้ยสัตว์ เออ ตายเหรอ ตายมากเลยเชียว โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เฮ้ยไอสัตว์จาม <laughs> จามจาม เฮ้ย ช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับเพราะว่า เป็นช่วงฤดูฝนก็รักษาสุขภาพเนี่ยนะเอ้ยเอ้ยสัตว์ตาย ตาย โอ้ย ดันไอ้เหี้ยโดดไป สัตว์มามาโอ้ยไปไหนวะไปไหนวะเนี่ย เดี๋ยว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 โอ้ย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  ว้าเออเดี๋ยวผมขอเล่นแบบเงียบๆก่อนนะ ว้า ว้ายิงไปยิงยิงยิงโอ้โหตั้งไอวอเสือตั้งไอวอมาดักกู อืม โอ้เหี้ยกดผิด เดี๋ยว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  ไปไหนวะเนี่ย โอ้ย ไปไหนนี่วะเนี่ย วิ่งโอ๊ยไอสัตว์ เกือบตายโอ้กดผิดอีก อีเหี้ยคนคน คนกาแฟ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว อืมเข้าหัว อืมนั่งก่อน โอเควาร์ปมา วาร์ปมันอยู่ตรงนี้ วิ่งไปวิ่งไปหุ่นสาวเซ็กซี่อย่างฉันน่ะวิ่งไปตรงไหนกันได้นะคะ <laughs> โอเคสัตว์อืมอืมอืมสัตว์ไม่ตายสัตว์มามา มา ทำไมไม่ตาย เอา เอา ทำไมตายไวจังวะ โอ้ยไวจัง โอ้ยเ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 ดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เน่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 อยู่ไหนอยู่ไหน เน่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  อยู่ไหนสัตว์ ไม่เห็นเลย เดี๋ยวลองซับสโคปกระโดดซับสโคปดูโอ้นั่นไง มันก็ได้แล้วสัตว์ วิ่งไปไหน กระโดดซับสโคปเลย ตาย เออ ตายอีก โอเคตาย เงียบก่อนดีกว่า สำหรับวันนี้ผมขอลาไปแค่นี้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีสำหรับสำหรับวันนี้ขอลาไปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ โอ้ย พูดดิอ่างนะ <laughs> ดูไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็จากลากัน โอเค Are you understand? What What is the fuck? Yes.